สวัสดีครับผมแอดลินจากเล่าเรื่องบอลจีนนะครับวันนี้จะกลับมาคุยกันถึงประเด็นร้อนที่โลกโซเชียลของเมืองจีนเนี่ยกำลังเดือดและลุกเป็นไฟนะครับเนื่องจากว่าสมาคมฟุตบอลจีนนะครับประกาศนะครับลดจำนวนนัดการแข่งขัน Chinese Super League ฤดูกาล 2021 ลงนะครับจาก 30 นัดปรับให้เหลือ 22 นัดนะครับทั้งที่การแข่งขันเนี่ยได้ดำเนินไปแล้วไปถึง 5 นัดนะครับเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับวันนี้เนี่ยผมมีคำตอบให้กับพวกเราทุกคนครับ เรื่องทั้งหมดนะครับมันเริ่มต้นมาจากที่สมาคมฟุตบอลจีนเนี่ย ต้องการที่อยากจะทำให้ทีมชาติจีนเนี่ยไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในปีหน้าให้ได้นะครับฉะนั้นเขาจะพยายามทำทุกวิถีทางนะครับที่ทำได้นะครับเราจะเห็นว่านโยบายการเปลี่ยนแปลงนักเตะต่างชาตินะครับหรือจะเป็นการเลื่อนการเปิดลีกในรอบนี้นะครับณตอนนี้เนี่ยเพื่อให้นักเตะทีมชาติเนี่ย ได้รับการกักตัวอย่างสบายใจนะครับว่าเขาเองจะไม่เป็นภาระกับสโมสรนะครับนั่นคือทุกอย่างที่ทางสมาคมฟุตบอลจีนพยายามทำให้ได้นะครับและเขาก็คิดถึงไอเดียใหม่นะครับนั่นคือการลดจำนวนการแข่งขันบอลลีกลงนะครับเพราะเขามองว่าถ้าหากยังจะจัด 30 นัดตามรูปแบบที่ได้มีการตกลงกันไว้อยู่แล้วเนี่ยมันจะทำให้นักเตะที่มีสิทธิ์ติดทีมชาติหรือโปรแกรมทีมชาติเนี่ย ส่งผลกระทบได้นะครับและเขาเลือกนะครับที่จะตัดสินใจขอเลือก ทีมชาติมาเป็นอันดับหนึ่งก่อนแต่ก่อนที่เราจะไปทำความเข้าใจว่าการเปลี่ยนจาก 30 นัดเนี่ยลดมาเหลือ 22 นัดเนี่ยเขาทำกันอย่างไรนะครับเราไปดูโมเดลการแข่งขัน Chinese Super League ฤดูกาล 2021 แบบยุคโควิดกันนะครับทางสมาคมฟุตบอลจีนเนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบจากปี 2020 ไว้ได้น่าสนใจมากนะครับเขาทำการแข่งขันเนี่ยออกแบ่งเป็น3 stage ด้วยกันนะครับ stage ที่1ครับจะแบ่งการแข่งขันออกเป็น2กลุ่มนะครับคล้ายๆกับปีที่แล้วนะครับกลุ่มละ8ทีมโดยกลุ่ม A จะลงเตะกันที่มณฑลกวางโจว กลุ่ม B เนี่ยจะเตะกันที่มณฑลเจียงซูนะครับ8ทีมแข่งขันที่สนามกลางเล่นแบบพบกันหมดและเล่นแบบเย่าเยือน นั่นแปลว่าทุกทีมนะครับใน stage แรกจะลงทำการแข่งขันกันทั้งหมด14นัด เมื่อทำการแข่งขันกันครบ14นัดแล้วนะครับเขาเองก็จะจัดลำดับนะครับกลุ่ม A 1-8 กลุ่ม B 1-8 หลังจากนั้นครับเอาทีมอันดับที่1ถึงอันดับที่4ของกลุ่ม A นะครับไขว้ไปเจอกับทีมอันดับที่5ถึง8ของกลุ่ม B ใน stage 2นะครับเช่นเดียวกันครับก็สลับขั้วกันนะครับอันดับที่1ถึง4ของกลุ่ม B ก็เตรียมไปเล่นกับอันดับที่5ถึง8ของกลุ่ม A ใน stage 2เนี่ย ทีมจากกลุ่มเดิมจะไม่เจอกันเองแล้ว นั่นแปลว่า พวกเขาจะลงเตะกันอีก 8 นัด หลังจากนั้นครับเข้าสู่ stage 3 ยังคงเอาอันดับที่ 1 ถึง 4 ของ stage ที่ 1 ในกลุ่ม A คราวนี้ครับมาเจอกับอันดับที่ 1 ถึง 4 ของกลุ่ม B ใน stage แรก และอันดับที่ 5 ถึง 8 อันดับที่ 5 ถึง 8 ของทั้ง 2 กลุ่มก็มาเจอกันเอง โดยยังใช้สนามกลางและใช้รูปแบบเหย้าเยือนเหมือนเดิมทำให้ใน stage 3 ก็ยังลงเตะกันอีก 8 นัดนะครับ 14 บวก 8 บวก 8 เป็น 30 นัดทำให้ทุกทีมสามารถลงแข่งขันได้แบบพบกันหมด อย่างไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาคะแนนทั้ง 30 นัดเนี่ยมาจัดอันดับนะครับ อันดับ 1 ก็เป็นแชมป์ลีกนะครับ อันดับ 2 ก็มีสิทธิ์ได้ไปเล่นโควต้า AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่มนะครับ อันดับที่ 3 ก็ไปเล่นโควต้า AFC Champions League รอบ Play-off รอบสุดท้ายนะครับ ส่วนอันดับที่ 15 และ 16 นะครับ ก็ไปลุ้น Play-off หนีตกชั้นกับทีมจาก China League One อันดับที่ 3 และ 4 นะครับ อันนี้คือโมเดลที่พวกเขาเองตั้งใจจะทำในตอนแรกนะครับ และต้องบอกว่าได้รับคำชื่นชมจากแฟนบอล จากทุกสโมสร รวมถึงนักวิจารณ์สายข่าวกีฬา นะครับ เพราะว่าเป็นการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำ ความไม่ยุติธรรม จากรูปแบบของปี 2020 นะครับ ที่พวกเขาเองตัดสินใจนะครับ ให้มีการแข่งขัน 2 stage เหมือนกันเนี่ย ใน stage แรกใช้โมเดลเดียวกันเลยนะครับ แข่งขันกัน 14 นัด แต่ stage ที่ 2 ของฤดูกาล 2020 เนี่ย พวกเขาปรับรูปแบบให้เป็นระบบ Play-off นะครับ และมันทำให้คนที่สามารถเล่น Play-off นัดเดียว ดีได้นัดแรกนัดเดียวเนี่ย ก็สามารถรอดหนีตกชั้นได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเทียนจินเทด้านะครับ ที่ปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็นเทียนจินไทเกอร์นะครับ 14 นัดแรกในฤดูกาล 2020 เนี่ย พวกเขาไม่ชนะใครเลย แต่พอมา Play-off รอบแรกเนี่ย พวกเขาเนี่ยทำผลงานได้ดีเพียงแค่นัดเดียวครับทำให้พวกเขาเองเนี่ย ไม่ต้องตกชั้นแล้วนะครับ เพราะว่าพอ เขาจัดลำดับ Play-off ชนะในรอบที่ 1 ได้เนี่ย พอรอบที่2เนี่ย พวกเขาเองไม่มีทางที่จะไป เป็น Play-off หนีตกชั้นอันดับที่ 15-16 ได้ นั่นคือความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริงนะครับทำให้พอ 2021 เนี่ย โมเดลเนี่ยรูปแบบนี้ออกมาปุ๊บคำชื่นชมจึงมีมากอย่างล้นเหลือนะครับ แต่พอ สมาคมฟุตบอลจีนครับเรียก 16 สโมสรเข้าไปประชุมนะครับต้องใช้คำว่าเป็นเหมือนการแจ้งให้ทราบเท่านั้นนะครับว่าทางสมาคมฟุตบอลจีนเนี่ยจะขอเปลี่ยนรูปแบบการแข่งขันนะครับจาก 30 นัดเหลือ 22 นัดนะครับ และเปลี่ยนจากการลงเตะ 3 stage เนี่ยให้เหลือเพียงแค่ 2 stage เท่านั้นนะครับโดย stage ที่ 1 นะครับยังคงยึดรูปแบบเดิมอยู่นะครับก็คือ 14 นัดเหมือนเดิมแต่คราวนี้ครับพอเข้า stage 2เนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือว่าเขาจะเปลี่ยนครับขออันดับที่1ถึง4ของทั้งกลุ่ม A และกลุ่ม B จะมาเจอกันเลยนะครับและทีมอันดับที่5ถึง8ของทั้ง2กลุ่มก็จะไปเจอกันนะครับโดยกลุ่มที่1ถึง4เนี่ยเราจะเรียกว่าสายลุ้นแชมป์และกลุ่มที่5ถึง8เนี่ยเรียกสายหนีตกชั้นนะครับก็ยังคงทำการแข่งขันแบบพบกันหมดนะครับโดยที่กลุ่มเดิมเนี่ยกลุ่ม A จะไม่เจอกับกลุ่ม A แล้วนะครับก็จะไปเจอกับทีมจากกลุ่ม B เท่านั้นนะครับแปลว่าลงเตะกันอีกเพียงแค่8นัดเท่านั้น 14 บวก 8 ก็เป็น 22 นัดนะครับความเหลื่อมล้ำมันเกิดตรงนี้ครับพอ 8 ทีมที่ เล่นในสาย ลุ้นแชมป์ใช่ไหมครับไม่ว่าพวกเขาจะทำผลงานได้แย่ขนาดไหนเนี่ยใน8นัดเนี่ยเมื่อเอาคะแนนไปรวมกับ14นัดแรกแล้วเนี่ยเขาจะถูกจัดอันดับในส่วนของทีมที่1ถึง8เท่านั้น นั่นแปลว่าสมมติ14นัดแรกเนี่ยมีทีมหนึ่งเนี่ยทำผลงานได้ในระดับกลางๆแต่สามารถผ่านเข้าไปเล่นได้ในฐานะทีมอันดับที่4แต่8นัดหลังเนี่ยพวกเขาแพ้รวดเลยไม่มีคะแนนเพิ่มเติมแปลว่าเขาจะจบอยู่ที่อันดับที่8ผิดกับทีมสายหนีตกชั้นครับ14นัดแรกพวกเขาอาจจะทำผลงานได้ในระดับกลางๆแต่เมื่อ พอรวมคะแนนในกลุ่มแล้วเนี่ยเขาอาจจะเป็นอันดับที่5เลยต้องตกมาเล่นในสายลุ้นหนีตกชั้นนะครับแต่8นัดหลังเนี่ยพวกเขาเองเก็บชัยชนะได้8นัดรวด และเมื่อเอาคะแนนมารวมกับ14นัดแรกเขามีคะแนนสูงกว่าทีมอันดับที่8ที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยแต่ไม่ได้ครับ พวกเขาจะยังอยู่ได้สูงที่สุดเพียงแค่อันดับที่9เท่านั้น และเนี่ยแหละครับคือความเหลื่อมล้ำที่แฟนบอลออกมาโวยวายและด้วยเหตุผลครับที่เขา พยายามทำทุกอย่างเพื่อผลักดันทีมชาติให้ไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายให้ได้ หากมันเกิดข้อผิดพลาด สมาคมฟุตบอลจีน จะ ยอมลาออกทั้งชุดหรือไม่นี่เป็นคำถามที่แฟนบอลชาวจีน ถามและวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างดุเดือดนะครับเขาบอกว่าเขาเข้าใจว่าทีมชาติเองเนี่ยต้องการการเก็บตัว ทำให้ดีที่สุด แต่การที่จะเปลี่ยนรูปแบบกลางคันแบบนี้เนี่ยมันเป็นการดูถูกนักฟุตบอลของตัวเองมันเป็นการดูถูกอาชีพฟุตบอลมันเป็นการลดคุณค่าและเป็นการที่บ่งบอกว่าการแข่งขันภายในประเทศของพวกเขาเนี่ยไม่ได้มีความแข็งแกร่งและไม่ได้มีความสำคัญใดๆเลยโอ้นี่เป็นคำวิจารณ์ที่ทุกสื่อเองก็พาดหัวข่าวอย่างรุนแรงนะครับและมากไปกว่านั้นครับสมาคมฟุตบอลจีนนะครับก็เตรียมเอื้อ ทุกอย่างให้กับโปรแกรมทีมชาตินะครับด้วยการที่ขอมีการปรับ เปลี่ยนแปลง วันและเวลาการแข่งขันนะครับโดยที่ stage แรกเนี่ยจะเริ่มกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่15กรกฎาคมจนถึงวันที่12สิงหานะครับนั่นคือนัดที่6จนถึงนัดที่14ใน stage ที่1นะครับหลังจากนั้นครับพวกเขาเองจะทุ่มเวลาให้กับทีมชาติทั้งหมดนะครับโดยจะขอพักเบรกฟุตบอลลีก Chinese Super League ไปถึง3เดือนเต็มๆนะครับในเดือนกันยาตุลาและพฤศจิกา เพื่อที่จะให้นักเตะเนี่ย มีสมาธิ กับโปรแกรมทีมชาติโดยที่นักเตะที่ติดทีมชาตินั้นจะไม่ต้องเสียสมาธิเป็นห่วงเพื่อนร่วมทีมสโมสรว่า ผลการแข่งขันบอลลีกของสโมสรพวกเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับก็คือพักลีกไปเลย3เดือนเต็มนะครับแล้วค่อยกลับมาเตะใน stage 2เนี่ยช่วงวันที่1ธันวาคมจนถึงวันที่3มกราคมนะครับซึ่งจะลงเตะกัน8นัดนะครับโดยจะใช้โมเดลเนี่ยประมาณ 3-4 วันเตะ1นัด 3-4 วันเตะ1นัดนะครับและ ก็จะได้แชมป์ลีก ซึ่งแฟนบอลคนจีนบอกว่า คือมันไม่โอเคจริงๆนะครับก็ไม่รู้แหละครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันออกมาโดยรูปแบบนี้นะครับก็ต้องมาติดตามนะครับว่าการแข่งขันบอลลีกเนี่ย มันจะทำให้นักเตะมองแล้วว่าไม่อยากเล่นแล้วหรือเปล่า หรือจะทำให้ทุกคนนอยไปเลยหรือเปล่าหรืออาจจะมีแรงฮึดสู้ว่าเฮ้ยมันเหลือแค่นี้นะขอทำผลงานให้ดี หรือเปล่าไม่รู้แต่ที่แน่ๆครับถ้าเกิดทีมชาติจีนเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จในการ เล่นกับทางญี่ปุ่นทาง ซาอุดิอาระเบียออสเตรเลียนะครับรวมถึงเวียดนามโอมานขึ้นมาเนี่ยผมเชื่อว่าทางสมาคมฟุตบอลจีนเนี่ยจะโดนกระหน่ำยิ่งกว่านี้แน่ๆนะครับยังไงต้องมาติดตามผลงานนะครับว่าหลีเทียเนี่ยจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับส่วนการวิเคราะห์ว่าทีมชาติจีนชุดนี้เนี่ยควรจะเล่นระบบยังไงหลีเทียมีจุดเด่นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกเอาไว้นะและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นประเด็นร้อนที่กำลังเกิดขึ้นในโลกโซเชียลของเมืองจีนนะครับแต่ต้องขออนุญาตพูดอย่างนี้ก่อนลืมบอกไปนะครับแต่โปรแกรมของ China League One นะครับ ก็มีแค่เลื่อนไปช่วงนี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยจะลงกลับมาเตะกันตามปกตินะครับ แต่ของเขาเนี่ยจะยังใช้วิธีการเดิมนะครับ แบ่งเป็น 4 stage นะครับ แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มนะครับ A B C ใช้รูปแบบลักษณะคล้ายๆกันนะครับ คือการเวียนเตะนะครับ ในการเวียนเตะ แต่แบ่งเป็นทั้งหมด 4 รอบนะครับ สุดท้ายแล้วก็จะลงเตะกันได้ทั้งหมด 30 นัดนะครับ ทีมอันดับที่ 1 และอันดับที่ 2 นะครับ จะเลื่อนขึ้นชั้น Chinese Super League โดยอัตโนมัตินะครับ ส่วนอันดับที่ 3 อันดับที่ 4 เนี่ย อย่างที่ผมบอกจะไป Play Off เพื่อเลื่อนขึ้นชั้นกับทีมอันดับที่ 15 และ 16 ของ Chinese Super League นะครับ งั้นแปลว่าในฤดูกาลหน้าเนี่ย Chinese Super League เองจะปรับเปลี่ยนรูปแบบจาก 16 ทีม เพิ่มเป็น 20 ทีมนะครับ โอ้ ช่างน่าสนใจนะครับ อีกประเด็นนี้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ ยังไงนะครับ ขอฝากเล่าเรื่องบอลจีนไว้กับทุกคนด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe มีอะไรมีคำถามอะไร คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ